ครับก็สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องราชสีห์พลัดถิ่นนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการ ขายหมูนะครับขายหมูวันนี้เถ้าแก่จะขายหมูนะครับ ก็ จะเป็นการไล่หมูจับหมูเอาหมูขายเอาหมูขึ้นรถไปยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ ราชสีห์พลัดถิ่นก็จะได้มาเก็บภาพบรรยากาศ เอามาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับว่า ขั้นตอนการ ขนหมูย้ายหมูขึ้นรถนั่นเป็นยังไงนะครับในสไตล์ของราชสีห์นะครับก็ สำหรับแรงงานไทยที่ในเกาหลีนะครับโรง ฟาร์มหมูไอ้ก็คงจะประมาณนี้เหมือนกันนะครับหรือว่ามีแตกต่างกว่านี้ก็ พี่น้องก็แนะนำมาเด้อนะครับว่าเป็นยังไงยังไงนี่ก็จะเป็นหมูนะครับหมูที่อยู่ในไส้ที่เราจะขายในวันนี้นะครับก็ประมาณ110 115 120ประมาณนี้นะครับหมูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเถ้าแก่จะขายกี่ตันนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับพี่น้อง แต่ละเล่าแต่ไหนก็ประมาณนี้นะพี่น้อง นะครับ ในนี่ก็ประมาณ40-50ตัวนะครับแต่ละโรงแต่ละคอกนะครับแต่ละคอก ก็วันนี้มาพบกันแต่เช้านะครับบรรยากาศหนาวๆนะครับวันนี้อากาศก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 องศานะครับหนาวก็ยังพี่น้องเอ้ยทางบ้านเรานะครับก็ ดูแลรักษาสุขภาพ ดีๆกันทุกคนนะครับ ครับ ก็จะเป็นภาพ รวมๆนะครับภาพรวมๆที่เราได้เก็บมาฝากพี่น้องกันนะครับว่า เช้านี้กับอากาศแบบนี้เป็นยังไงนะครับก็ หนาวอยู่นะครับพี่น้องนะคือถ้าบ้านเรา 7-8 องศาเนี่ยก็ถือว่าหนาวนะครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่นะครับของประเทศเขานะครับถือว่ายังไม่หนาวอากาศกำลังดีไอ้ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับคนไทยเราถ้าอากาศขนาดนี้ก็ถือว่าหนาว นะครับ ก็ถือว่าหนาวนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บภาพ การขายหมูให้พี่น้องได้ชมกันอีกตอนหนึ่งนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับราชสีห์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับอันไหนไม่ชอบก็ผ่านๆไปอันไหนชอบก็ ช่วย กดเพิ่มผู้ติดตามให้ด้วยนะครับก็จะขอบคุณนะครับ เราทำมาเป็นช่อง YouTube ที่ยังเล็กอยู่นะครับยังเล็กอยู่แต่ก็อยาก นำเสนอให้พี่น้องได้ดูได้เห็นนะครับ ว่าการใช้ชีวิต ของแต่ละวันของแต่ละเดือนแต่ละปีจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพนั้นมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับคอยติดตามกันนะครับ ครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ นอกฟาร์มนะครับนอกฟาร์มนะครับ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ หลังจากประเช้าในหนาว หมอกหนาตึ๊บนะครับ อันนี้พี่น้องก็ยังจะเห็นหมอกอยู่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเห็นปลายเขาอยู่ <laughs> หมอกมันหนานะครับนู้น เป็นเขาที่ใหญ่นะครับ เป็นเขาที่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่ามันไกลนะครับโดยความสูงขนาดเนี้ยเราได้เห็นขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ แต่โดยที่ว่ามันไกลนะครับ เราก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่น้องมาเห็น ภาพจริงๆมันนะครับจะสวยมากเลยนะครับ จะสวย นะครับ หมอก หนาตึ๊บนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ อยู่ที่ 7-8 องศานะครับ ก็ถือว่าหนาวหนาวพอสมควรนะครับพี่น้อง ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของแรงงานไทย ที่มาทำงานอยู่ในเกาหลีนะก็คงจะประมาณนี้คงจะไม่แตกต่างกันนะพี่น้องเนาะแต่ละที่แต่ละ การทำงานนะครับ ก็ราชสีห์ก็เก็บภาพ อีกวันหนึ่งนะครับมาฝากพี่น้อง ฝั่งนู้นก็จะเป็น ภูเขาที่ มันไกลเหมือนกันนะครับนู้นเห็นแต่ยอดเขานะที่เขาไว้ซ้อมยิงนะครับไว้ยิงภูเขาลูกนั้นนะครับ ที่ใช้ฮอใช้อะไรยิงกันไปลูกนั่นเลยนะครับ พี่น้องตุ้มตามตุ้มตามนะครับ ก็จะยิงกันลูกนั่นเนี่ย ก็แดดออกแล้วก็จะสวยเหมือนกันนะครับ เขาลูกนี้ ก็ยังถือว่า ยังไม่หนาวแท้นะครับเพราะว่าถ้าใบไม้พวกนี้ร่วงหมดนะครับ หิมะก็จะตกลงนะหิมะก็จะร่วงก็จะลงมาพี่น้องเห็นนะครับ เราเคยเก็บภาพแถวๆนี้พี่น้องดูนะครับก็ไอ้งัดนะ ที่ว่า หิมะขายมีน้ำแข็งหิมะขายประมาณตรงนี้นะครับพี่น้อง แต่ปีนี้คงจะไม่ได้ตากนะหิมะแล้วนะครับเพราะว่าทำหลังคาแล้วนะครับเถ้าแก่เขาก็ทำหลังคาให้กันหิมะกันนั่นแล้วนะครับ หมูที่ขายนั่นก็จะเป็นหมู อยู่ประมาณ100โล115โล120โลนะครับเป็นไส้ standard นะครับเป็นไส้ standard ที่ทางตลาดเขาต้องการนะครับ ก็ วันนี้จะเอาภาพมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับไม่เคย นำเสนอพี่น้องจากทีนะครับ ว่าขายหมูอะไรยังไงนะครับนะ วันนี้จะเป็นยังไงนะไปชมกันเลย ก็สำหรับ วันนี้ก็ได้นำเสนอวิธีการไล่หมูนะครับ วิธีการไล่หมูขึ้นรถ คือขายหมูนะครับ วันนี้เถ้าแก่น้อยก็เถ้าแก่ก็ขายหมูนะครับ ก็ได้ ถ่ายวิดีโอมา แต่ก็ไม่ได้พูดได้อะไรกันหรอกนะ คือเวลาทำงานเราก็จะ ทำงานนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะครับเพราะว่าใช้คนละภาษานะครับ เราก็สื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องมันเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่เราก็ เวลางานเราก็คือทำงานนะครับ เราก็เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องได้ฟังได้ดูนะครับ ได้ติดตามนะครับ ก็เราก็อยู่กันแบบนี้นะครับ แต่ละวันนะครับ การทำงานแต่ละวันเราก็อยู่ไง ทางเถ้าแก่เขาก็ใจดีนะครับเถ้าแก่ โดยเฉพาะเถ้าแก่น้อยนะครับลุงชายเถ้าแก่ใหญ่นะครับ ก็อยู่ เหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับ เราก็ ผมก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ได้มาทำงานในจุดนี้ให้พี่น้อง ได้ทำคลิปสมัยพี่น้องได้ดูนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ได้มาเจอเถ้าแก่แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ก็แก่อีกหลายปีอยู่นะครับพี่น้อง ครับ พี่น้องสนใจ ถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ราชสีห์พลัดถิ่นนะครับ ที่จะได้ทำวิดีโอทำคลิป ลง YouTube ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิต ของแรงงานไทยที่มาทำงานอยู่ในเกาหลีนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็ อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ราชสีห์พลัดถิ่นคนนี้ด้วยนะครับ ก็ จะพยายาม ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับโชคดีทุกคนบ๊ายบาย เจ้า